มาดูมวยที่ราชดำเนิน
ครั้งแรกเลยเว้ยแก สนามกว้างมากจับจิ้มใจจูเวอร์
ในงานก็จะมีตารางของแต่ละคู่มาให้ดูกันเลยเว้ยแก
Oh my gosh หล่อมากแม่
ใกล้มากค่ะคุณแม่ขอลองกรี๊ดในใจ
โซนที่นั่งคือดีเวอร์เห็นแสนสิริชัดเวอร์ และมีเครื่องดื่มอาหารเอยใด ๆ อีกแก ที่นี่เขาจะมีชกมวยทุกวันจันทร์อังคารพุธจนถึงวันอาทิตย์เลย และในวันนี้เป็นไฟท์ที่เป็นการพบกับระหว่างแสนสิริและแมสเทียสค่ะ แฟนคลับของแต่ละฝ่ายมาเชียร์กันเพียบ ยกแรกคือดูทรงแมสเทียสคือดีมาก พอถัดมาขึ้นยกสองแสนสิรินำโด่งเลย คือคู่นี้คือเดือดกันมากๆเลย คือชกทีก็คือหน้าสนั่นกันเลยทีเดียว ช่วงพักยกเขาก็จะมีกิจกรรมสนุกๆให้ทำด้วยกันเต้นผ่อนคลายค่ะพอมาจนถึงยกสุดท้ายนะคะ คือยกที่ 3 คือเดือดมากคู่นี้ไม่ยอมถอยกันเลย
จนมาถึงช่วงตัดสินคะแนนคือรอบนี้ทุกคนทำกันได้ดีมาก
ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะด้วยนะ เดี๋ยวจะทิ้งพิกัดซื้อตั๋วไว้ใต้คอมเมนต์นะ ไปดูกันเยอะๆนะทุกคน